หลังจากที่เราต้องโบกมือลาหมู่บ้านอีต่อง เราก็เหลือเงินที่ใช้ได้เพียง 830 บาท เราขี่ลงเขามาจากปิล็อกประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่ง มาตั้งหลักกันที่ปตท.ทองผาภูมิ แวะเติมน้ำมันกินข้าวเที่ยงกันก่อนที่จะขี่ขึ้นเขาอีกรอบไปยังสังขละบุรี เส้นทางที่มายังสังขละบุรีแตกต่างกับปิล็อกอย่างสิ้นเชิงนะครับ ตอนนี้เป็นทางดี 100% แล้ว ถึงที่พักของเราแล้วครับ ครูเกสต์เฮาส์ นี่ก็คือห้องพักราคา 600 บาทนะครับ นี่มีแอร์ ห้องน้ำในตัวมีทีวีด้วย นี่คือครูเกสต์เฮาส์นะครับ นี่ก็คือสะพานแดงนะครับ เป็นทางเชื่อมที่จะเชื่อมหาสะพานมอญ อยู่ระหว่าง ฝั่งกะเหรี่ยงนะครับ แล้วก็ ฝั่งไทย แล้วก็ ฝั่งมอญนะครับ สะพานอุตตมานุสรณ์หรือที่เราเรียกกันว่าสะพานมอญ เห็นแบบนี้เนี่ยเป็นสะพานไม้ที่ยาวเป็นอันดับ2ของโลกเลยนะคุณ ซึ่งถูกสร้างด้วยพลังศรัทธาของชาวบ้านที่มีต่อหลวงพ่ออุตตมะ ใช้เดินทางไปมาหาสู่กันระหว่างไทยและมอญ ประดับด้วยโคมไฟรูปหงส์ ซึ่งหงส์ถือเป็นสัญลักษณ์ของมอญด้วยนะครับ หากมาที่นี่เราก็จะได้เห็นวัฒนธรรมการเทินของไว้บนหัวของชาวมอญ และก็มีมัคคุเทศก์ตัวน้อยคอยเล่าประวัติของสะพานแห่งนี้ ซึ่งน้องๆก็น่ารักกันทุกคนเลยครับ มาต่อกันที่ตลาดกลางคืนของสังขละบุรีนะครับ ที่นี่ก็มีของกินสตรีทฟู้ดเพียบเลยคุณ อันนี้ร้านหมูจุ่มพม่าที่หลายคนแนะนำนะครับ แต่เราจะพาไปลองร้านที่เด็ดกว่านั้นกันครับ ยำขนมจีนครับ คนเพียบเลยวันนี้ ชิมยำขนมจีน มันไม่เหมือนขนมจีนไทยนะ มันเป็น ไม่ใส่ปลาร้า แต่รสชาติโอเคอยู่นะยำหัวหมู อันนี้ใส่เส้นอะไรครับ มันคือเส้นอะไรอ่ะ
เส้นข้าวซอย
เส้นข้าวซอย อ๋อ อร่อยดี
ซอสมันเปรี้ยวๆ เปรี้ยวๆหวาน
ขนมจีนอร่อย
ๆน้ำยา เขาอร่อย
อืม น้ำยาเขาอร่อยใช่
เข้มข้นด้วย
เข้มข้น ปกติไม่ค่อยกินขนมจีนนะแต่ว่า อร่อย ร้านน้องชูยำกะเหรี่ยง อร่อยครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ไอ้น้ำแดงๆนี่คืออะไรครับ
น้ำซอสพริกมะเขือเทศค่ะ
พริกมะเขือเทศ
โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาที่สะพานมอญนะครับ เราได้แต่งชุดมอญนี้ชุดมอญขาวแดงเนี่ยเป็นสีของชนชาติมอญนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปทำบุญตักบาตรกัน ซึ่งเซตนี้เป็นเซตทำบุญ 99 บาท ใส่ชุดมอญฟรีนะครับ เดี๋ยวไปดูชุดทำบุญกันว่าสวยขนาดไหน ที่นี่สวยมาก
ที่นี่ค่อนข้างเคร่งครัดแล้วก็ใส่ใจในการทำบุญมากเลยครับ ทำให้เรารู้สึกอิ่มเอมที่ได้ซึมซับบรรยากาศเหล่านี้กลับไป
น้องก้มให้พระผ่าน ใช่ สุดยอด วัฒนธรรมแบบดีงามมาก
ตลาดเช้าฝั่งมอญก็มีของกินของฝากเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โจ๊กนั่งยองร้านดังฝั่งมอญครับ ใครที่เพิ่งฟินจากอากาศของปิล็อกมาอย่าเพิ่งดีใจนะครับว่าสังขะจะอากาศเหมือนกัน บอกเลยครับว่าโคตรร้อน เจดีย์พุทธคยา เป็นการจำลองแบบมาจากมหาเจดีย์พุทธคยาที่ประเทศอินเดียนะครับ แต่มีขนาดเล็กกว่า ยอดเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ใครที่มาแล้วก็ต้องมากราบไหว้เพื่อเป็นสิริมงคลหน่อยนะครับ ถึงแม้ภารกิจใช้งบ 2,000 บาทของเราจะไม่สำเร็จนะครับ แต่ก็ถือเป็นการจ่ายเพิ่มที่คุ้มค่า ได้สวมชุดมอญทำบุญ ได้สัมผัสวัฒนธรรมแต่ละที่ ซึ่งเป็นเสน่ห์ของแต่ละท้องถิ่น เป็นการเปิดประสบการณ์ที่ถ้าหากเราไม่มาเอง เราไม่มีทางเข้าใจมัน การเดินทางด้วยสองล้ออาจจะดูเหนื่อย ดูร้อน แต่ลองพามันออกไปจารึกรอยยางก็เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นไม่น้อย
3 2 1